ผมไม่ได้เลือกพะโล้ ผมยังไม่ได้ใช้สิทธิ์สังคมอารยะประชาธิปไตย
อ้าวแล้วทหารหายไปไหนหมดนะลูก
เขาเลิกเกณฑ์ทหารนานแล้วยาย
มันร่างกายของหนู หนูมีสิทธิ์
วี โอ อย่างเงี้ยมันเรียกว่า counter campaign ก็คือการเอา วี โอ มาเพื่อหักล้างหรือโจมตี
อ๋อ
ฝ่ายตรงข้ามซึ่งถือว่าเป็นมิติใหม่การเมืองไทยเหมือนกันนะแต่อาจจะเป็นด้านลบหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
จริงป่ะคะ
แล้วแต่ประชาชนตัดสินอยู่แล้ว
อา
เขาทำมาอย่างนี้ก็เชื่อว่าไม่มีสิ่งสร้างสรรค์ที่เขาจะทำได้แล้ว ก็ต้องมามาทำลายกัน แล้วก็จุดประสงค์เนี่ยผมเข้าใจแต่แรกแล้วเขาไม่ได้ทำให้พวกเราดูอย่างก้าวไกลดูหรอก
อ้าวเหรอให้ใครดูอะ
ใช่ ก็คนที่อาจจะเชียร์เขาอยู่แล้วอยู่ในกลาแลนด์เหมือนกันหรืออะไรอย่างนี้นะเพื่อเป็นการตึง
เออ
voter ของเขาเพราะส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องจริงแล้วก้าวไกลก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วไม่ได้กังวลว่าคนที่ ตัดสินใจจะเลือกก้าวไกลอยู่แล้วหรือเป็น
เปลี่ยน
swing vote เนี่ยเปลี่ยน
อืม
หลายนโยบายเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เขาพยายามหักล้างเราแล้วก็สร้างความกลัวก็อย่างที่หัวหน้าพรรคคุณพิธาได้บอกนะครับว่ามีอยู่สองอย่างแหละการเมืองแห่งความหวังกับการเมืองแบบความกลัวเลือกตั้งด้วยความกลัวหรือเลือกตั้งด้วยความหวังใช่ไหมอันนี้เขาก็พยายามใส่ความกลัวให้กับประชาชนเพื่อสุดท้ายเนี่ยเฮ้ยถ้าอีกอันนึงการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่พร้อมเสมอไปใช่ไหมครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอาจจะเป็นยังไงก็ได้ทุกคนไม่สามารถกำหนดอนาคตได้อย่างแน่นอนหรอก
อืม ค่ะ อืม หรือความหวัง อา ค่ะ อืม
นะครับและหลายๆคนเนี่ยบางทีก็เคยชินกับอดีตแล้วคิดว่าอดีตเนี่ยมันดี
อืม
โดยเขาไม่ได้เปิดใจให้อนาคตเลยกรงทางความคิดของเราเนี่ยกักขังอยู่แต่ก้าวไกลเราก็เป็นกุญแจที่เราอยากไปเปิดกรงขังนั้นแล้วก็ให้รู้ว่าอนาคตเนี่ยดีกว่านี้ได้
ประเทศที่ข้าราชการเกษียณ ยังหาเงินเลี้ยงชีพได้ง่ายๆทุกที่
ช็อตนี้ซีนนี้ช่วยทำทานข้าราชการเกษียณคือเราดูจากภาพเนี่ยพูดง่ายคือข้าราชการที่เกษียณแล้วต้องมานั่งขอทาน
ครับ
ซีนี้เขาหมายถึงก้าวไกลใช่หรือเปล่าว่าลดอะไรบำนาญเกษียณอะไรหรือเปล่า
ใช่ อ๋อก็จริงๆก็มีข่าวที่เป็น fake news กระจายอยู่ทั่วไปแล้วก็แล้วก็เจอในพื้นที่บ่อยแต่ก็อธิบายไปหลายครั้งแล้วผมยืนยันอย่างนี้ว่าไม่เป็นความจริงเนาะคือมันอาจจะเป็นการอุปมาอุปไมยก็ให้ไปฟังทั้งคลิปนะครับว่าคุณพิธาอภิปรายไว้ยังไงแล้วก็เอาความคิดมูลฐานง่ายๆเลยไม่มีพรรคการเมืองไหนที่ออกนโยบายมาเพื่อให้ตัวเองได้คะแนนนิยมน้อยลงหรอก
อ่ะ อืม
ใช่ไหมครับคือคิดแค่ตรรกะแค่นี้พอนะครับแล้วก็ในซีนนี้ก็เห็นได้ชัดว่า
ใช่
production เนี่ยตอนแรกน่าจะถ่ายกระดาษขาวๆมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวหาเรื่องไปใส่แล้วก็เนี่ยเห็นเห็นการเว้นวรรคของฟอนต์ไหม
อืม อ่าฮะ
คือทำให้มันเต็มไว้ก่อนนะครับตรงข้าราชการเกษียณเนี่ย
อ่าใช่
ก็ชัดเจนว่าก็พยายาม discredit พรรคก้าวไกลซึ่งพรรคก้าวไกลไม่มีนโยบายอย่างนี้อย่างแน่นอนเรายังมีนโยบายให้ผู้สูงอายุเดือนละ สามพัน บาท หกสิบ ปีขึ้นไปซึ่งข้าราชการเกษียณเนี่ยก็ได้
อืม
on top ไปกับอันนี้ด้วย
อืมบวกเพิ่ม
ในทางกลับกันครับเราไม่ให้ลดครับเราบวกเพิ่มให้ด้วยซ้ำ
อ่า
ดังนั้นเนี่ยข้าราชการเกษียณควรจะเลือกก้าวไกลมากกว่านะและคือการไปขอทานเนี่ยถ้าอันนี้เกิดขึ้นจริงเนี่ยแล้วเป็นรัฐบาลคือมัน
ยังไง
เจ๊งมากนะครับแปลว่าคนเดินไปเดินมาหรือคนที่อายุหกสิบปีเนี่ยต้องมาขอทานหมดนะเพราะข้าราชการเกษียณแม้เขามีบำนาญเขายังอยู่ไม่ได้นี่คือรัฐแบบดิสโทเปียล้มเหลวโดยสิ้นเชิง
ประเทศ ที่งานศิลปะเบ่งบาน อวดสายตาคนทั้งโลก
ที่กลุ่มผู้ชุมนุมอ่ะพูดง่ายๆ
สาสีสาสี
ศาสีที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอ่ะคุณเท่า
ครับ
ว่ายังไงสำหรับสิ่งนี้เขาบอกเนี่ยทำให้ศิลปะเบ่งบาน
อืมอันนี้คือต้องอธิบายว่าเขาน่าจะเป็นรวมความกังวลหลายๆอย่างอย่างเช่นเอ้ยเลือกก้าวไกลไปเนี่ยมันจะมีประท้วงเยอะนู่นนี่นั่นคือก็ต้องบอกตามตรงว่ามันมันไม่เกี่ยวกับเราเรื่องการประท้วงเลยเราไม่ได้เป็นคนที่ไปจุดม็อบอะไรได้อยู่แล้วเราไม่มีทรัพยากรนั้นนะครับแล้วต้นเหตุของการชุมนุมเนี่ยน่าจะเป็นมาจากพลเอกประยุทธ์เองด้วยซ้ำ
อ่า ทำไมอ่ะ
จากการบริหารจากการยึดอำนาจรัฐประหารมาทำให้คนไม่พอใจก็ออกมาเรียกร้องซึ่งเป็นขั้นพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยในประเทศที่มีสิทธิเสรีภาพปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับพรรคก้าวไกลเองเนี่ยเรา
อืม
ensure หรือว่าเราการันตีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกในทุกๆด้านมากกว่าด้วยถ้าจะบอกว่าศิลปะที่เบ่งบานเนี่ยขอแถมนโยบายเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไปด้วยนะครับหรือการสร้างซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยอยากผลักดันนะครับไม่ให้อยู่ดีแล้วมีศิลปินระดับโลกฟุกๆเกิดขึ้นมาแล้วรัฐบาลก็ไปเคลมน้องมิลลิบ้างน้องลิซ่าบ้างแต่เราก็จะทำให้มันเป็นระบบบวกกับสวัสดิการอันแรกของเราด้วยถ้าเราเป็นรัฐสวัสดิการทุกคนก็มีสิทธิ์ตามหาความฝัน
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
ของตัวเองได้มากขึ้นด้วยครับ
ประเทศที่ความเท่าเทียมเข้าถึงระดับครัวเรือน
วันนี้แม่ทำพะโล้ของโปรดของพ่อเลยนะ
ทำไมเราไม่โหวตกันก่อนอ่ะ ผมไม่ได้เลือกพะโล้ ผมยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ สังคมอารยะประชาธิปไตย ต้องเริ่มต้นที่โต๊ะตัวนี้ วินาทีนี้
เขากำลังจะบอกว่าถ้าหมายถึงก้าวไกลคือเป็นประชาธิปไตยจริงเหรอเขาโหวตก่อนไม่ใช่ไข่ต้มนะ
ขอโหวตทุกอย่างเลยอันนี้น่าจะเป็นภาคต่อจากบ้านคุณชัยวุฒิหรือเปล่านะครับไข่ต้มมาเป็นไข่พะโล้อันนี้แซวเล่นนะมันหลายความกังวลนะครับแล้วก็เป็นการยกตัวอย่างที่มันผมว่ามันเป็นตรรกะในการมาแย้งที่คล้ายๆกับตอนพรบสุราก้าวหน้าผมเหมือนกันที่บอกว่าอู้เดี๋ยวคนทำเหล้าขายเดี๋ยวคนกินแล้วตาบอดเดี๋ยวเขาไปใส่ยาฆ่าหญ้าลงไปในเบียร์ในเหล้าที่ผมถามจริงๆเลยครับคนทำเบียร์ทำเหล้าจะเอายาฆ่าหญ้าไปใส่ทำไมมันเอาเรื่องที่มันอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าหรือไม่จริงเลยเนี่ยมายกตัวอย่างอาจจะเป็นหนึ่งในพันล้านก็ได้ประชาธิปไตยเนี่ย
ไข่ต้มเหรอ
อ่ามันมีทุกระดับแหละแล้วทุกคนก็ควรจะมีสิทธิ์มีเสียงนะครับส่วนความก้าวร้าวอย่างนี้ถ้ากังวลเรื่องเด็กจะมีความก้าวร้าวกับพ่อแม่เนี่ยผมว่ามันก็แล้วแต่ครอบครัวในการที่จะสั่งสอนกันอยู่แล้วผมเชื่อว่าเหตุการณ์อย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าน้องคนนี้เขาเชื่อในเรื่องประชาธิปไตยจริงเพราะว่ามันคือการเคารพเสียงข้างน้อยเคารพคนอื่นด้วย
อืม ใช่ อ
มันไม่ใช่คือืการเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่
ม
ประเทศที่ไม่มีใครต้องเดือดร้อนจากการเกณฑ์ทหาร
สถานการณ์ชายแดนขณะนี้เข้าขั้นวิกฤตกองกำลังไม่ทราบฝ่ายบุกเข้ามาในพื้นที่ชายแดนทางการเตรียมอพยพประชาชนอย่างเร่งด่วน
อ้าวแล้วทหารหายไปไหนหมดนะลูก
เขาเลิกเกณฑ์ทหารนานแล้วยาย
ครบ
เอาแล้วนายพลที่อยู่ทำอะไรเนี่ยอ๋อนายพลตีกอล์ฟอยู่
อันนี้ชัดเจนมากเลยว่าน่าจะเป็นก้าวไกล
ครับแอค แอคแท็กนโยบายยกเลิกการเกณฑ์ทหารยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารนะอันนี้คือชื่อนโยบายหลักนะครับการที่บังคับทุกคนเกณฑ์ทหารโดยทุกคนไม่อยากเป็นเนี่ยมันไม่จำเป็นอีกต่อไปเพราะว่าถ้าเราไปเพิ่มสวัสดิการให้กับทหารที่ไปสมัครใจเป็นเนี่ยอย่างเช่นเงินเดือนเขาไม่โดนอมเงินเดือนเขาเพิ่มขึ้นหรือว่าสวัสดิการหลังจากประจำการเขาเขาสามารถเป็นทหารประจำได้ต่อเนี่ยหรือว่ามีทุนการศึกษาไปเรียนต่ออาจจะเป็นการดึงดูดสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องลดอันนั้นอ่าเพิ่มสวัสดิการให้คนสมัครขึ้นเยอะลดความต้องการหน่อยเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ อืม อืม อ่า
แล้วทหารเนี่ยเกณฑ์ไปทำอะไรก็ส่วนใหญ่ก็ทุกคนทราบครับว่าก็คือไปรับใช้เป็นทหารรับใช้บ้างอยู่บ้านนายพงนายพลซึ่งนายพลเนี่ยก็บอกว่านี่เป็นบุญคุณนะมาอยู่บ้านฉันเนี่ยสบายไม่ต้องไปฝึกอะไรมันกลายเป็นเรื่องอย่างนี้ครับแล้วก็ยืนยันว่าพรรคก้าวไกลเรามีนโยบายในการทำให้ทหารโดยเฉพาะชั้นผู้น้อยเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ไม่เครียดไม่โดนโกงให้กองทัพโปร่งใสมากขึ้นลดจำนวนนายพลนะครับลดธุรกิจของกองทัพที่เป็นการหล่อเลี้ยงอย่างเช่นสนามมวยสนามม้าอย่างเงี้ยคือถามว่ากองทัพมีหน้าที่นี้จริงๆหรือเปล่าเราเลิกให้กองทัพเป็นรัฐซ้อนรัฐครับเอาทหารออกจากการเมืองตัดวงจรรัฐประหาร
อืม อืม
ประเทศ ที่มีสิทธิเสรีภาพเราจะทำอะไรก็ได้
หนู เพื่อนที่บริษัทแม่ เขามาบอกแม่
มันร่างกายของหนู หนูมีสิทธิ์ และงานประจำอะทำให้ตายไงก็ไม่รวยหรอก
เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่สมมุติขึ้นมาใช่ไหมแล้วคือผมยืนยันว่าการทำของเราเนี่ยเรามุ่งเน้นปกป้องสมมุติว่าลูกสาวคนนี้ด้วยซ้ำใช่ไหมครับลูกสาวคุณด้วยซ้ำเพราะว่าคนกลุ่มนี้พอทำให้ผิดกฎหมายเนี่ยก็กลายเป็นว่าโดนการค้ามนุษย์บ้างโดนบีบบังคับต่างๆบ้างเพราะว่าอยู่สองต่อสองอยู่ในที่ลับตาอาจจะโดนความรุนแรงโดนแอบถ่ายมาอย่างนี้ก็ได้ถ้าอย่างเงี้ยโดนแอบถ่ายมาเขาไม่สามารถไปแจ้งความได้เลยเพราะเขาก็ทำผิดใช่ไหมครับเนี่ยคนชั่วก็ลอยนวลอยู่อย่างนี้ไปทำกับคนอื่นเรื่อยๆใช่ไหมครับอันนี้ผมว่ารู้สึกว่าแย่กว่าเราต้องการในการคุ้มครองประโยชน์แล้วก็สิทธินะครับให้เขาเป็นเหมือนแรงงานคนหนึ่งนั่นแหละพรรคก้าวไกลเราก็แค่อยากคุ้มครองคนเหล่านี้ก็เหมือนกับคนทั่วไปเพราะเราเชื่อว่าทุกคนเท่ากันครับ
อืมยังไงคะปกป้องไง อืม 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 อืมเหมือนเป็นหนึ่งอาชีพ
ก็ใช่ครับเป็นหนึ่งอาชีพ
อืมเรื่อง sex worker เนี่ย ถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่อไปบ้านเมืองก็จะมีอาชีพนี้เต็มหมด ทุกคนก็อยากจะทำไปหมด ศีลธรรมล่ะ บ้านเราเป็นเมืองพุทธนะ
เออใช่ไหมใช่ไหม
มันเสื่อมนะคะ ก้าวไกลค่ะ
เออ
เนี่ยไปทำงานประจำทำไม่ตายก็ไม่รวย เห็นไหมเด็กคิดแบบนี้ใครจะมาทำงานประจำ
โอ้ แย่ละเนี่ยผมก็งงนะทำงานประจำไม่รวยเนี่ยแปลว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำมาเก้าปีเนี่ยผิดหมดเลย เพราะว่าเศรษฐกิจแย่มาก
เออ
ทำให้คนไม่มีทางเลือกต้องไปทำอย่างนี้ครับ
ตีความอีกมุมหนึ่งนะ
เออมองอีกอ่ามองให้ลึกเนี่ย
เออเออเออ
อาจจะอย่างนั้นก็ได้เพราะว่าหลายๆคนก็บ่นนะครับว่าเศรษฐกิจแย่มากใช่ไหมแต่อย่าไปมองคนที่เขาไปทำอาชีพนี้ว่าเขาไม่มีทางเลือกนะครับบางคนเขาแบบบ้านเขารวย
อืม
<laughs> เขาก็ทำแบบเพราะแบบเขาพอใจในสิทธิ์ของเขาก็มีนะครับอันนี้คือความหลากหลายของสังคมแต่เขาควรจะได้รับการปกป้องรวมถึงคนที่ไปใช้บริการด้วยใช่ไหมเขาควรจะได้รับการปกป้องอย่างจากโรคระบาดหรืออะไรต่างๆนานาด้วยนะครับ
อืม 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 อ๋อ ก็เนี่ยว่าจะเอาอาชีพนี้ขึ้นมาให้ให้ถูกกฎหมายนะ แล้วก็เป็นการคุ้มครองด้วย
คืออย่าปฏิเสธครับมันมีอยู่แล้วครับเลิกเลิกเลิกตอแหลครับ
มันมีอยู่จริง
ประเทศ ที่
ฉากนี้ถือว่าเป็นฉากปิดที่หลายคนอึ้งในโซเชียลอึ้งแล้วคอมเมนต์เยอะมาก
อืม
มอง
อึ้งเหมือนกันครับมายังไงเนี่ยก็
เขาจะสื่ออะไรคิดว่าเขาจะสื่ออะไรคิด
ก็อาจจะเป็นแบบอ่าจริงๆสคริปต์พวกนี้มาจากกลุ่มไลน์ครอบครัวเราอะครับทุกคนไปดูในกลุ่มไลน์ครอบครัวมันก็จะมีการส่งข้อความอะไรประมาณนี้ซึ่งมันอาจจะเป็นว่าแบบเออไม่มีศาสนาก้าวไกลจะแบบยกเลิกศาสนาอะไรบ้าบอมาก
เออทำให้มีศาสนาสถาบันนู่นนี่นั่นอ่าหรือเปล่า
เออคือศาสนาเนี่ยผมบอกเลยนะว่าเราไม่มีนโยบายเกี่ยวกับศาสนาอะไรเลยเอ่อยกเว้นแบบให้พระเลือกตั้งนะครับซึ่งอันนี้คือเราเชื่อว่าพระก็มีสิทธิ์เหมือนคนปกติทั่วไปเหมือนนักบวชศาสนาอื่นเช่นกันแล้วการที่เลือกก้าวไกลเนี่ยผมว่ากลับส่งผลดีต่อการนับถือศาสนาของทุกศาสนาด้วยซ้ำ
ยังไงยังไง
เพราะเราการันตีสิทธิเสรีภาพนะครับเราเราเชื่อเรื่องสิทธิเสรีภาพคุณจะเชื่ออย่างไรคุณก็เชื่ออย่างนั้นคือถ้าพรรคอย่างเราไม่เชื่อว่าคนนับถือศาสนาได้ผมว่าอันนี้ผิดละใช่ไหมครับผิดหลักการก็เลยอันนี้งงเหมือนกันว่ามันต้นสายปลายเหตุมาจากไหนก็ยืนยันครับว่าถ้าเลือกพรรคก้าวไกลไปทุกศาสนาจะมีพื้นที่ของตัวเองอย่างเสรีเลยแล้วก็ผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่การันตีมากกว่ารัฐบาลอื่นๆด้วยซ้ำ
อืม มันปิดท้ายคำนี้คุณอยากให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมจริงเหรอเป็นการตั้งคำถามความหมายคือถ้าเราตีความว่าถ้าเลือกก้าวไกลเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้มันจะไม่เหมือนเดิมนะประเทศไทยมันอาจจะล่มสลายเลยนะอะไรอย่างเงี้ยความหมายนั้นหรือเปล่า
อืม จะเป็นอย่างเงี้ยอืม ใช่ใช่ใช่ เนี่ยเขาก็คิดว่าไม่เหมือนเดิมเนี่ยมันจะมันจะเป็นอย่างนั้นแต่คือผมกลับมองอีกชุดความคิดหนึ่งว่าไม่เหมือนเดิมของเราเนี่ย
เออ
มันดีกว่านี้ไงมันถึงบอกไงว่าเขาก็เล่นกับความกลัวคืออนาคตมัน
คือ
uncertain อยู่แล้ว
อืม
เราออกไปหน้าฝนเนี่ยเราเอาร่มไปหรือเปล่าบางคนก็รู้สึกว่าฉันไม่กลัวฉันก็ไม่ต้องเอาร่มไปแต่บางคนกลัวเอ้ยเอาร่มไปหรือบางคนกลัวก็ไม่ออกจากบ้านเลยก็มีมีความจำเป็นที่จะต้องออกจากบ้านไม่เหมือนกันหลายๆคนอย่างคนรุ่นผมเนี่ยยังอยู่กับโลกนี้อีกนานยังอยู่กับประเทศนี้อีกนานมันคือมีความจำเป็นที่ผมต้องการความเปลี่ยนแปลงมากกว่าผมก็เข้าใจว่าคนผู้สูงอายุเนี่ยที่เขาอยู่กับสิ่งเดิมๆมาแล้วเขาก็ไม่รู้สึกว่าเออขอฉันตายก่อนได้ไหมค่อยเปลี่ยน
อืม อืม
แต่เขาก็เข้าใจแหละคนที่รับสารฝั่งเดียวก็มีอยู่ก็ไม่เป็นไรก็ไปวัดกันวันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้สังคมที่เปลี่ยนแปลงไปหรือเหมือนเดิมใครจะชนะมากกว่ากัน